ครับสวัสดีครับวันนี้เจอกันอีกครั้งนะครับพบกับช่องตี้ติ๊กรถมือสองนะครับวันนี้นะผมมีรถบ้านสวยๆมาให้ลูกค้าได้ชมกันอีกหนึ่งคันนะครับเป็นเจ้า Corolla Altis หนึ่งจุดแปด อี นะครับรถบ้านแท้ไม่เคยติดแก๊สเดี๋ยวยังไงไปลองชมรอบคันก่อนมาสรุปอีกท้ายคลิปนะครับ นี่นะครับ สภาพสวยมากๆนะครับรอบคันเลย นะครับ ไม่ผิดหวังนะครับรถใหม่มากๆนะสีสันเงางามฉ่ำเลยนะครับ สีสวยนะครับปี สองพันสาม นะครับ หนึ่งจุดแปด อี ไม่เคยแก๊ส บอกเลยว่าใครหาอยู่ไม่ผิดหวัง รอบคันเมื่อผมบอกเลยนะครับแทบตำหนิน้อยมากๆรอยขีดข่วนตามการใช้งานของรถมือสองนะครับที่เหลือนี่ผมบอกเลยว่าใหม่มากๆนะครับ เนี่ยครับ ใหม่เลยนะครับด้านข้างซ้ายขวารอบคันนะครับไม่มีอะไรเสียหายเลยนะครับสวยจริงๆครับคันนี้ ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันนะครับตัวนี้ได้ดิสเบรกสี่ล้อใหม่มากๆนะครับ การันตีเลยว่ารถสวยไม่เคยติดแก๊สด้วยนะครับคันนี้วิ่งอยู่ สองแสนกว่าโลค่อนข้างจะใหม่เลยคันนี้วิ่งกันเป็นล้านโลนะครับผม แต่คันนี้นะครับรถบ้านแท้ต้องบอกก่อนนะครับไม่เคยรับใช้ประชาชนนะครับเอกสารบุคคลพร้อมโอนนะครับ สวยเลยนะครับ นี่นะครับภายในค่อนข้างจะสวยเลยนะครับภายในเป็น ลายไม้เดิมๆจากโรงงานนะครับเบาะนะครับสวยเลยนะครับเบาะเดิมๆนะครับไม่มีขาดไม่มีล้มนะพวงมาลัยสวยนะครับตัวนี้ระบบไฟฟ้าทั้งคันนะครับเนี่ยครับให้ชมเลยนะครับ ใหม่มากๆนะครับเป็นเกียร์ขั้นบันไดแอร์ออโต้นะครับทุกอย่างสมบูรณ์มากๆนะคอนโซลสวยกิ๊บเลยนะครับ พวงมาลัยก็สวยนะครับเบาะหน้าสวยกิ๊บ นะครับเนี่ยครับใหม่มากๆนะตัวนี้ครับ เดิมๆเลยนะครับผมเดี๋ยวให้ชมด้านหลังนะครับ ด้านหลังนี้ก็สวยเลยนะครับ ใหม่มากๆนะครับเบาะ นี่ครับด้านหลังนะครับ ตัวนี้นะครับมีม่านหลังนะครับม่านหลังบังแดดนะเฉพาะ หนึ่งจุดแปด นะครับมีที่ เท้าแขนวางแก้วน้ำได้นะครับทุกอย่าง สมบูรณ์ครบหมดนะครับ ใครที่หาอยู่นะครับไม่ควรพลาดเลยนะครับคันนี้นะครับ นี่นะครับด้านหน้าเครื่องนะครับสวยใสเลยนะครับผม ใหม่นะครับบอกเลยว่าเครื่องเดิมๆนะครับไม่เคยติดแก๊สนะครับคานเดิมๆนะครับทุกอย่างสวยมากสติกเกอร์แผ่นเพจอยู่ครบนะเครื่องนะครับไม่มีเยิ้มนะครับสภาพสวยเลยนะครับซ้ายขวาสวยฝากระโปรงเดิมนะครับเนี่ยครับทุกอย่างเดิมหมดนะครับ ใหม่มากๆนะตัวนี้ครับ เอ บี เอส ทุกอย่างครบนะครับตัวนี้ตัวท็อป หนึ่งจุดแปด นะครับจะได้ของมาค่อนข้างจะสมบูรณ์มากไฟหน้านะครับเจ้าของเดิมทำการเปลี่ยนให้ใหม่นะครับใสแจ๋วใหม่เลยนะครับไฟหน้า นะครับเนื่องจากของเดิมมีซีดมีเหลืองนะลูกค้าเจ้าของเดิมนะครับจากการเปลี่ยนให้ใหม่หมดเลยนะครับค่อนข้างจะใหม่เลยนะครับ ย้ำนะว่าดูนะครับคานเดิมๆจากป้ายแดงยังอยู่ครบนะครับเครื่องใสๆเลยบล็อกเดิมนะครับไม่เคยเปลี่ยนอะไรทั้งนั้นแผ่นเพจอยู่ครบมอกอยู่ครบนะตัวนี้นะครับต้องบอกเลยว่าเป็นรถที่ค่อนข้างจะใช้ดีมากๆนะครับรุ่นนี้นะครับ นี่นะครับให้ชมด้านท้ายนะครับ ท้ายก็สวยนะครับไม่ว่าจะเป็นซ้ายขวาก็สวยนะครับตัวนี้นะ ภายในกว้างขวางแน่นอนนะครับต้องให้ดูนะครับเดิมๆเลยนะครับเนี่ยครับ ยางอะไหล่ทุกอย่างอยู่ครบหมดนะครับเนี่ยครับไม่เคยติดแก๊สนะครับต้องบอกว่าไม่เคยติดแก๊สนะทุกอย่างสวยมากๆนะครับยางอะไหล่แม่แรงอยู่ครบ ไม่เคยแก๊สเลยนะครับโอเคครับ นี่นะครับเดี๋ยวให้ชมนะครับภายในเลยนะครับสภาพค่อนข้างจะสวยเลยนะครับทุกอย่างสมบูรณ์มากๆนะครับระบบเกียร์นะครับเนี่ยครับถอยหลังถอยได้เลยนะครับเคลื่อนตัวได้เลยนะครับผม นี่ครับเดินหน้าเดินได้เลยนะครับระบบทุกอย่างใช้งานได้ครบนะ นี่ครับกระจกพับไฟฟ้านะครับ นะครับนุ่มๆเลยนะครับ กดออกนะครับ นี่ครับกระจกกระจกทุกอย่างใช้งานได้ครบหมดนะครับ นี่ครับขึ้นลงครบนะครับไม่มีอะไรเสียหายเลย นะครับกระจงกระจก วิทยุใช้งานได้ครบหมดนะครับไม่มีอะไรเสียหายคอนโซลนะครับมีแอร์แบ็กนะครับหนึ่งลูกแอร์แบ็กสองลูกนะครับตัวนี้ค่อนข้างจะสวยสมบูรณ์มากๆนะครับ ระบบแอร์เป็นแอร์ดิจิตอลนะครับตัวนี้เกียร์ขั้นบันไดเบาะภายในสวยกริบระบบไฟทุกอย่างใช้งานได้ครบนะตัวนี้ครับ โอเคครับก็เดี๋ยวยังไงผมจะพาไปลองขับดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ โอเคครับก็เนี่ยนะครับผมมามาลองขับนะครับว่ารถนะครับขับดีนะอัตราเร่งดีนะครับเครื่องเกียร์ตอบสนองดีนะครับทุกอย่างสมบูรณ์นะครับขับขี่นุ่มนวลมากนะคันนี้นะแต่นิดเดียวนะครับรถเคลื่อนตัวได้เลยนะครับไม่มีอะไรเสียหายเลยขับดีมากๆนะครับตัวนี้ลองรถให้ลูกค้าโอเคครับก็เดี๋ยวยังไงผมสรุปอีกทีทางคลิปให้ฟังนะครับผมโอเคครับ
โอเคครับก็ตัวนี้นะครับเป็นเจ้า Corolla Altis นะครับปี สองพันสาม สภาพสวยกริบรถบ้านแท้ไม่เคยติดแก๊สเป็นเครื่อง หนึ่งจุดแปด อี นะครับตัวนี้นะครับเป็นสีดำเงาเดิมจากโรงงานป้ายแดงเลยครับล้อแม็กสวยนะครับยางสวยนะครับตัวนี้ได้ดิสเบรกสี่ล้อนะครับแอร์ออโต้ข้างหลังมีม่านให้นะครับตัวนี้ตัวท็อปเลยเกียร์ขั้นบันไดภายในเป็นลายไม้สวยๆเลยเบาะหนังนะครับคันนี้นะผมบอกเลยว่าไม่เคยติดแก๊สนะครับสีสันตีให้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ภายในนี่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นแน่นอนนะครับทุกอย่างสวยสมบูรณ์มากๆพร้อมใช้เลยนะครับแอร์เย็นเพลงเพราะคันนี้นะครับคันนี้นะผมมาเปิดราคารอบนี้นะผมจัดโปรโมชั่นก่อนปีใหม่นะครับลดไปเลยครับเหลือแค่ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทคันนี้สภาพสวยกริบเลยหนึ่ง เก้าหมื่นเก้าพัน บาทราคานี้นะลูกค้าบอกเลยไม่ต้องทำอะไรเอาไปใช้งานได้ยาวๆนะครับสบายมากๆคันนี้ดูแลง่ายนะครับไม่จุกจิกทรงสวยรถใหญ่ไซส์ขับขี่นุ่มนวลนะยังไงผมฝากคันนี้ด้วยนะครับเป็นเจ้า Corolla Altis หนึ่งจุดแปด นะ ตัวนี้ผมลดราคาเหลือแค่ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ดูรถได้ที่สมุทรปราการเทพรักษ์หรือจะให้บริการจัดส่งทั่วประเทศก็ได้ครับ ยังไงฝากคันนี้ด้วยนะครับ บอกเลยว่าสวยมากๆ ยังไงผมนะครับอยากให้ลูกค้าที่หารถใช้งานลองดูคันนี้เป็นตัวเลือกนะ ผมบอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอน ราคาหลักหมื่น สภาพหลักแสนแน่นอนครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ